ชมพู่ อารยาพาลูกๆเที่ยวสวนสนุก เอ็นดูน้องเกลหัวเราะอารมณ์ดีมาก ทริปจบแล้วแต่รูปเนี่ยยังไม่หมดสำหรับครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์ที่ยกครอบครัวกันไปเที่ยวประเทศอังกฤษสำหรับคู่ของชมพู่ อารยากับน็อตวิศรุตที่ทริปนี้นอกจากจะพาลูกๆไปดูโรงเรียนแล้วก็ยังได้เที่ยวอีกด้วยล่ะค่ะ และล่าสุดทางด้านแม่ชมนั้นก็ได้โพสต์ภาพความสนุกที่พาลูกๆนั้นไปเที่ยวสวนสนุกเลโกแลนด์วินเซอร์ เด็กๆดูสนุกกันมากเลยล่ะค่ะ ดูโตกันหมดแล้ว ส่วนน้องเกลนั้นก็น่ารักมาก ช็อตที่แม่ชมนั้นอุ้มอยู่และน้องเกลนั้นหัวเราะ และก็ช็อตที่สายฟ้าพายุนั้นหันมาบอกพร้อมกันว่าหิวน้ำ คู่นี้เขาสมเป็นฝาแฝดกันจริงๆ เรียกว่าใครที่ได้ดูเนี่ยต้องตกหลุมรักเด็กๆบ้านนี้ แม่ชมพ่อน็อตเลี้ยงลูกได้น่ารักเป็นธรรมชาติมากๆเลยล่ะค่ะ น่าเอ็นดูทุกคนเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ